วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ท่าวาสุกรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่กรมประมงถวายพันธุ์ปลาไทยจำนวน เก้า ชนิดได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาเทพา ปลาโพง และปลากระโห้ รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านตัว ปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ อนุรักษ์พันธุ์ปลาไทยให้คงอยู่และสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนต่อไป